ข้อ 14 นะครับ โจทย์บอกว่าให้จุด A และ B มีพิกัดเป็น 3 0 4 1 นะ นั้นข้อนี้ผมก็จะขอวาดรูปเลยนะครับ ขอวาดสเกลใหญ่นิดนึงนะครับ 1 2 3 4 นะฮะ แล้วก็ 1 นะครับ โอเค จุด A คือพิกัด 30 ครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่คือ A ครับ แล้วก็จุด B ครับ 41 ครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่คือ B ครับ โจทย์พูดถึง AC เป็นเวกเตอร์ที่เกิดจากการหมุนเวกเตอร์ AB ครับ เนี่ยคือเวกเตอร์ AB นะครับ คือเราดูปุ๊บเราน่าจะตอบได้เลยว่ามันเป็นมุม 45 องศาแน่นอนนะครับ เนาะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็น ว่าจริงๆก็คือเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ นะดังนั้นตัวนี้เป็น 45 ลองไปวาดดูเองแล้วกันนะครับ ดังนั้นไม่ขออธิบายมากนะครับ ทีนี้ AC เนี่ยเกิดจากการหมุนเวกเตอร์ AB ทวนเข็มเป็น 120 องศาครับ แสดงว่าผมก็จะหมุน AB นะครับ มาทางนี้ครับ ชึบ หมุนมา 120 องศา ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 15 องศานั่นเองนะ ตัวนี้คือ พิกัด C ครับ พิกัด C ก็คือพิกัด CAB นั่นเองนะครับ อยากรู้ว่า A กับ B เนี่ยมีพิกัดเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ ดังนั้นก่อนอื่นนะครับ ข้อนี้ จะว่ายังไงดีอ่ะ ไม่ใช่ข้อโจทย์เวกเตอร์ด้วยซ้ำนะครับมันน่าจะเป็นโจทย์พวก พีทาโกรัสหรือไม่ก็ตริโกณมิติมากกว่านะครับ งั้นเริ่มเลยนะครับ ข้อนี้ นั้นผมจะวาดรูปนี้ขึ้นมานะครับวาดรูป สามเหลี่ยม AC ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้ครับ เราจะพบว่าเนี่ยคือมุม 15 องศาครับ และความยาวของมัน เส้นสีแดงเนี่ย จะยาวเท่ากับรูท2เนาะเพราะอะไรครับ เพราะว่ากว้าง1ยาว 1 สูง 1 นะครับ ดังนั้นความยาวก็ขนาดของ AB ก็ต้องเป็นรูท2แน่นอนนะครับ ดังนั้นตัวนี้คือรูท2ครับ 15 องศาเนี่ยเราสามารถหาได้นะครับ มุม 15 องศา โดยใช้สูตรนะครับไซน์15 องศา ผมบอกว่าไอ้ตัวนี้เป็นความสูงให้เป็น y แล้วกันตัวนี้ฐานยาว x เนาะไซน์15 ก็คือไซน์45ลบ30 ครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยก็เข้าสู่ไซน์45 ไซน์15 cos 30 ลบ cos 45 ไซน์30 เนาะดังนั้นผมขอเขียนคำตอบเลยแล้วกันนะครับ ได้รูท6ลบรูท2ส่วน4นะครับ และ cos 15ก็จะได้เป็น root 6บวก root 2ส่วน4ครับแบบนี้ครับ ทีเนี้ยเราก็จะเอาอัตราส่วนเนี้ยมาหา ค่าของ x กับค่าของ y นะครับ เราจะได้ sin 45 นะครับเท่ากับ y หารด้วย root 2ครับ ไม่ใช่ sin 45นี่ครับ sin 15นะครับ sin 15 เท่ากับ y ส่วน root 2ครับแบบนี้ ซึ่ง sin 45 sin 15 ก็คืออะไร root 6ลบ root 2ส่วน4ครับ root 6ลบ root 2ส่วน4เท่ากับ y ส่วน root 2ครับ เอา root 2ย้ายไปคูณนะครับดังนั้นจะได้เป็น root 6คูณ root 2เป็น root 12ก็คือ2 root 3ลบ2ส่วน4นะครับเท่ากับ y ครับได้มาแล้ว ในทำนองเดียวกันหา ค่า x นะครับ cos 15 เท่ากับ x ส่วน root 2นะครับทำเหมือนกันเลยเนาะดังนั้นผมจะได้ค่า x เท่ากับ2 root 3บวก2ส่วน4ครับได้มาแล้ว x คืออะไร x คือความยาวนะครับ x คือความยาวก็คือ ตัวนี้ครับ2 root 3บวก2ส่วน4แล้วก็2 root 3ลบ2ส่วน4เอาค่าที่ได้มาใส่ในนี้ครับนี่ฮะผมทำเป็นสีฟ้าแล้วกัน ความสูงคือ2 root 3ลบ2ส่วน4ครับและตัวฐานก็คือ2 root 3บวก2ส่วน4พิกัดความสูงเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ b นะครับคือความสูงของมันนะก็คือ2 root 3ลบ2ส่วน4แต่ค่า a เนี่ยเกิดจาก3ลบด้วยความยาวตรงนี้นะครับจะได้พิกัด a ออกมา ดังนั้นพิกัด a เลยกลายเป็น3ลบด้วย2 root 3บวก2ส่วน4ครับนี่คือพิกัด a กับพิกัด b เอาล่ะทีนี้เอา2ตัวโจทย์บอกว่าให้เอา a กับ b มาบวกกันนะครับก็คือเอา2ตัวเนี้ยมาบวกกันนั่นเองผมเอาไปบวกหน้าอื่นนะครับ หาหน้าว่างก่อนตรงไหนเราว่าง ผมมาบวกกันตรงนี้นะ ก็จะได้เป็นA ก็คือ3ลบ2 root 3บวก2ส่วน4เอามาบวกด้วย 2 รูท3ลบ2ส่วน4แบบนี้ ก็กระจายไปกระจายมาผมจะได้เป็น3ลบด้วย2รูท3ส่วน4ลบ2ส่วน4บวก2รูท3ส่วน4ลบ2ส่วน4แบบนี้ครับตัวนี้ตัดกันได้นะครับเอา2ตัวนี้ มารวมกันได้เป็นลบ1พอดีนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบ3ลบ1ตอบ2นั่นเองครับ
อยากกินพิซซ่า
โอเคครับ